สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแชมป์นะครับ
เอิญค่ะ
หน้าค่ะ
จ้าค่ะ ใครค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราก็จะพาเพื่อนๆไปสถานที่เที่ยวในเดชอุดมนะคะ ที่แรกที่เราจะไปกันคือที่ไหนคะน้องหน้า
รู้สึกว่ามันจะเรียกว่าศาลตายายอำเภอเดชนะคะ งั้นไปกันเลยไหมคะไผ่
ไปกันเลยค่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
นี่นะคะเราก็มาถึง ดอนปู่ตาเมืองเดชแล้วนะคะ หรือว่าศาลเจ้าพ่อพระภูมิ นะคะ เราไป
เข้าไปไหว้ข้างใน
ไหว้กันเลยนะคะ
ไปกันเลย
ไปกันเลย
まだこの世界は僕を飼いならしてたいみたいだ。望み通りだろう。美しくもがくよ。互いの砂時計眺めながらキスをしようよ。さよならから一番遠い。
ศาลเจ้าปู่ตา เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ เชื่อว่าเป็นที่สถิตของวิญญาณบรรพบุรุษที่คอยปกปักรักษาชุมชน ในช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปี ชาวบ้านจะจัดพิธีบวงสรวงเพื่อขอความอุดมสมบูรณ์และความปลอดภัยในการเพาะปลูก พิธีกรรมนี้สะท้อนถึงความเชื่อและวิถีชีวิตที่ผูกพันกับการเกษตรของชุมชน ศาลเจ้าปู่ตา ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน มีการจัดงานประเพณีและกิจกรรมทางวัฒนธรรมต่าง ๆ ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน สถานที่นี้ไม่เพียงแต่เป็นที่เคารพบูชา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีและความร่วมมือในชุมชน
まどろみの中で生ぬるいコーラにここでないどっかを夢見たよ。教室の窓の外に電車に揺られ運
ค่ะ แล้วก็ทำการไหว้ขอพรศาลหรือว่าดอนปู่ตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไผ่น่าหิวข้าว
ไปกินข้าวไหมล่ะ
ไป
มึงกูมีร้านหนึ่งเด็ดมากเลยในอำเภอเดชอะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวชามอ่างอยู่แถวโลตัส เราไปกินกันไหม
ได้
ได้ แต่ว่าอร่อยจริงไหม
ไปกันเลย อร่อย
โอเคเราไป ไปก๋วยเตี๋ยวร้านที่เอิญบอกกันนะคะ
ไปกันเลยนะคะ
เราไปดูกันว่ารสชาติเป็นยังไง
ใช่ เราก็จะ
ไป
warp ไปอีกนะคะ เพราะว่าเราชอบ warp หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ให้เปิดจ้าเปิดในแฮเนี่ย
เก้าพันหนึ่ง
ไม่ต้องปิดหน้าเรานะ บอลงแท้
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ปราสาททองหลางแล้วนะครับ ก็เพิ่งกินข้าวเสร็จครับ อิ่มๆเลยนะครับ
อร่อยมาก
ก็มาเดินย่อยนะครับ เดินชมทัวร์โบราณโบราณสถานนะครับ ปราสาททองหลางนะ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ
ไปกันเลย เอาดอกใด
เอาดอก
ยินดี ยินดีเรื่องงาน
เออสิเอาดอกไหน
ก็น่าจะต่อเติม
ถ่าย insert ถ่าย insert
เราไปเดินสะพานไหม น่าเดินได้
ได้อยู่ดอกบ่ฮักดอก
เดี๋ยวไปดูอันนี้ก่อน ถ่ายประวัติกัน แมงวันมีเพลงสองเพลงสามเพลงเดียวจู แบบไหนก็แล้วแต่ เพลงได้ไม่พอแปดนาทีไป
นี่เรา insert อะไร
เฮ้ยมึงมันขึ้นไปได้อยู่ใช่ไหมไม่ไม่ไม่มันขึ้นไปได้อยู่ เหมือนอันนั้นน่ะที่อันนั้นน่ะ
เป็นเทวาลัยสร้างขึ้นในวัฒนธรรมเขมร
ปราสาททองหลาง ตั้งอยู่ที่บ้านหนองอ้ม ตำบลท่าโพธิ์ศรี อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นโบราณสถานที่สร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด สันนิษฐานว่าอยู่ในสมัยศิลปะเขมร ประกอบด้วยปราสาทอิฐสามหลังตั้งเรียงในแนวเหนือใต้ บนฐานศิลาแลงเดียวกัน โดยปราสาทหลังกลางมีขนาดใหญ่กว่าสองหลังข้างเคียงทั้งหมดหันหน้าไปทางทิศตะวันออก บริเวณรอบปราสาทมีคูน้ำล้อมรอบและห่างออกไปทางทิศตะวันออกประมาณ หนึ่งร้อย เมตร มีบาลายหรืออ่างเก็บน้ำโบราณขนาดใหญ่ กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนปราสาททองหลางเป็นโบราณสถานของชาติ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ ห้าสิบสาม ตอนที่ สามสิบสี่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองสี่เจ็ดเก้า
คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของคุณสตรีแม่ยามแม่ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มันคงจริงใจ ฮักใครฮักจริง สาวเอ่ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเคยสมสาร แม่สาวบัวบาน นั่นคือนิทาน
ตอนนี้เราก็ทัวร์ครบทั้งสามสถานที่แล้วนะคะ แล้วก็มาจบที่ปราสาททองหลางบ้านทองหลางนะคะ
ค่ะขอจบลงลงคลิปคลิปลงเพียงเท่านี้ค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ
ย
บ๊ายบาย
เราอยู่ที่ปราสาทเมืองต่ำ